คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องหวานใจนายกระจอกซึ่งในเรื่องนี้ตี AF และนางเอกน้องใหม่อย่างน้ำมนต์จะต้องเล่นเป็นช่างตัดผมซึ่งทั้งคู่ก็ผ่านการเทรนมาเป็นอย่างดีในวันนี้จึงพร้อมแล้วที่จะขอโชว์ลีลาให้พี่ๆสื่อมวลชนได้รับชม
นี่นะครับมันต้องมีการควงเพื่อเวลาเราจะใช้หวีหรือเวลาจะใช้กรรไกรนะครับ
ซ้อมก่อนซ้อมซอย
นิ้วนางนิ้วนาง
ดาวจะส่วนใหญ่ถ้าตอน เริ่มไว้ ลองครับลอง ปลายขึ้นแล้วก็ตั้งใจ
ต้องได้ทั้งกรรไกร
จริงนะ ความยาวความยาวผม
ซึ่งเป็นการโชว์ที่ น่าหวาดเสียวเหลือเกิน อีกนิดเดียวกรรไกรก็จะไปทิ่มหัวหุ่นละ บุญนะที่ใช้หุ่นแทนคนไม่งั้นน่ะ คงถึงตายนะคะคุณเนาะ
เสียวใส่จริงๆ
เพิ่งจะเป็นเนี่ยครับเร็วๆเนี่ยครับ
ปักมาที่คอนี้แล้วหนึ่งคนนะคะ
โอ้
กรรไกรทิ่มมาแล้วค่ะ
คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องคิวบิกโดยฉากที่จะถ่ายทำกันในวันนี้เป็นฉากตึกถล่มทั้งตัวของบอมและหมินจึงต้องเต็มไปด้วยฝุ่นและดิน อุ้ยตายตาย ใช้ดินจริงจากพื้นกันเลยทีเดียว แอะมันจะสมจริงเกินไปไหมครับแพ้
จริงให้หนูลงไปนอนกิ้งเลยก็ได้นะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ทาหน้าทาตัวกันเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาถ่ายทำจริงและเนื่องจากสถานที่ถ่ายทำนั้นเต็มไปด้วยทั้งฝุ่นผงและอากาศที่ร้อนอบอ้าวทำให้นักแสดงเกิดอาการเหนื่อยล้าจนต้องพึ่งพา
ดี perfect มาก
ปรบมือให้ซีนนี้หน่อยครับ
มากครับ
ถอดเสื้อก่อนไหมเดี๋ยวจะเป็นลมนะคะกอริลลาจะเป็นลมนะคะกอริลลา
แอะ ยาดมกอริลลาของน็อตวรฤทธิ์อีกเช่นเคย
น้องมิ้นเป็นลมเหรอ น้องมิ้นจะเป็นลมเหรอเดี๋ยว
ไม่ต้องไปโรง
หมายถึงพวกเราสองคนที่อยู่ข้างนอก
เป็นไงบ้างดีขึ้นไหม
เมื่อไหร่
สดชื่นกว่านี้สดชื่นกว่านี้อีกสดชื่นกว่านี้อีกเออ ดีขึ้นเลยเหรอ
ดีขึ้นเลยค่ะไม่ต้องไป
เอาไฟมาสองดวงไฟมาสองดวงโอ้โห
แอะน็อตคะ นี่ใจคอกะจะตามโฆษณาไปทุกเทปเลยใช่ไหมคะเนี่ย
กอริลล่าเนี่ยมีขายที่บิ๊กซี ซื้อบิ๊กซีได้มีขายแล้ว
ของรักของหวงของซื้อของขาย
ช่วงถามเอาฮา
ค่ะคำถามจากน้องพอลลี่บิซซี่นะคะเสื้อแขนยาวสีแดงใส่แว่นตาด้วยนะคะ ถามว่า ฟันกระต่ายของพี่น้ำตาลใช้เป็นอาวุธสายลับได้หรือเปล่าคะ <laughs> คงตอบว่าไม่ได้ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้นะคะไม่มีใครฟันใหญ่เท่าพี่แล้วก็คงจะฟาดฟันกันไม่ได้นะคะ ก็ไปเป็นอาวุธอย่างอื่นแทนก็แล้วกันยิงปืนต่อสู้อะไรอย่างนี้นะคะ Love you นะพอลลี่ถามมาได้เจ็บใจมากถามมาได้เจ็บใจมาก